ผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนเนาะ ก็มาพ้อกันนะครับ หลังจากเลขก็ได้ออกไปแล้วนะ แต่ก็หาซื้อบ่ได้ดอกว่า <laughs> ติดเลขดังเลขอั้นเพิ่นนะครับ เลขที่ให้ไปก็ได้ก็ อันนี้เป็น สูตรเด่นนะครับสูตรเด่นก็ เขาอยู่ นะ สูตรนี้สูตรที่1นี่เขาที่เลข1นะครับ สูตร2เขาเลข7เลข1เลข1 1 1 7นะเขาเบิดทุกสูตรนะครับเพราะว่ามันออก517ไปออกเลขอั้น นะครับ517แล้วก็ อันนี้คือเลขที่ผมให้ไปนะครับ เขาที่17นะ พี่น้องบางคนก็เฮ็ดเป็นนะครับ บางคนก็ยังเฮ็ดบ่เป็นเดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดให้เบิ่งมื้อหลังนะครับ ไอ้ตัวนี้ เขาที่17กับ29นะครับ เป็นเลข16ชุดนะ เฮ็ดออกมาแล้วมันได้16ชุดตรงนะครับ มีมันเป็นตัวกลับงวดเดียวก็คือออก61นั่นแหละเขาได้16นะครับที่เหลือนะมันก็ตรงเบิดนะ ก็หลายงวดพอสมควรนะครับอันนี้เดี๋ยวว่ากันทีหลัง นะ สำหรับเลขล่างนะครับเลขล่าง แล้วก็แต้มล่างนะแต้มหลัก ผมสิเน้นไปแต้มหลักแต่ว่าสูตรที่เอามาจับ มันบ่เข้าเนาะวันนี้เขาก็สิ เปลี่ยนใหม่ นะบ่เอาสูตรนี้มาเทียบนะครับถ้าเขาได้ตัวเด่นแล้วเขาก็เอาสูตรหลักนี่เลย มาเป็นแต้มจับนะครับ เอาแต้มก่อนบ่จะเอาแต้มหรือจะเอาตัวเด่น แล้วก็ต้องเขียนอันนี้ก่อนละเนาะจะเอาแต้มจะเอาตัวเด่นก็ต้องเขียนเลขที่ออกไว้ก่อนนะ เลขที่มันออกไว้ก่อน เขียนตอนนี้เลยเนาะเอา7 1 3 5 1 7ข้างล่าง2 9เอาแค่ตำแหน่งพวกนี้ก็พอนะเพราะว่าพวกนี้แต้มพวกนี้ แต้มไอ้ตัวนี้ผมสิตัดออกนะหรือใครสิเอามาเทียบ ก็ได้นะครับ แต้มนะ ก็บ่ได้ยากนะครับ เห็นบ่10บนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างนะครับเป็นแต้มหลักนะ10บนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างนะครับเป็นแต้มหลัก 7บวก2บวก5นะ7บวก2บวก5วันนี้1บวก7บวก9นะครับ แต้มนะ1บวก7บวก9จะได้อยู่7 6 5 4และ3นะ7 6 5 4 3คือแต้ม2ตัวล่างนะครับแต้มคือแต้ม2ตัวล่าง ทีนี้ตัวเด่น เอาเด่นกับวิ่งนะครับเอาเด่นกับวิ่ง เด่นนี่ก็10ล่างบวกหน่วยล่างนะครับ5บวก6เท่ากับ11นะ5บวก6เท่ากับ11จะได้เลข1ออกที่18นะ1บวก8เป็น9ได้9 0 1เข้าที่เลข1 1บวก4เท่ากับ5 5 6 7ออกที่เลข5นะครับ5บวก4เป็น9ได้9 0 1ออกที่1 7 1บวก7เท่ากับ8ได้8 9 0ออกที่29นะครับมันเข้าที่เลข9 1บวก7เท่ากับ8 8 9 0ออกที่29เข้าที่เลข9นะครับ วันนี้2บวก9เท่ากับ11ได้เลข1นะ1 2 3นะครับ คือเด่นล่าง นะเด่นล่าง1 2 3 1 2 3คือเด่นล่างที่นี่ครับมาเบิ่งเลขวิ่งนะครับ เมื่อกี้นี่เอาแค่5บวก6เนาะ5บวก6เป็น11เอาตัวนี้มาบวกเพิ่มนะเอา หน่วยบนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างนะ5บวก6เป็น11เป็น1 1บวก7เท่ากับ8เลขวิ่งตัวเดียวก็คือ8นะครับออกที่18นะ18ถ้าเกิดมันบ่ชนกันเขาจับได้เลยนะครับ1 1บวก8เป็น9 9บวก2เป็น11ได้เลข1 1ตัวเดียวนะมันมาชนกันที่กับสูตรแรกสูตรแรกคือ1บวก8เท่ากับ9ได้9 0 1นะ สูตรที่2นี่1บวก8เป็น9 9บวก2เป็น11ได้เลข1เลขวิ่งตัวเดียวคือเลข1ชนกันที่เลข1แน่นอนว่า1ต้องมานะครับ วันนี้1บวก4เท่ากับ5ได้5 6 7นะ ทีนี้1บวก4บวก9นะครับ มันจะได้กับ14 14คือตัวนี้ มันบ่ชนเขาก็จับ5 4 6 4 7 4ออก4 5นะ คือมันบ่ปักหลักนะครับไม่ปักหลัก 4บวก5เท่ากับ9ได้901นะ4บวก5เป็น9 901 4บวก5เป็น9 9กับ2เท่ากับ11ได้เลขวิ่งตัวเดียวคือเลข1นะมันชนกันที่เลข1อีกแล้วออกที่17นะครับ ทีนี้ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ1บวก7เท่ากับ8ได้8 9 0 1บวก7เป็น8ได้8 9 0แล้วก็1บวก7เป็น8 8บวก1เป็น9มันชนกันที่เลข9นะที่ผมเน้นให้ก็เป็นพวก39มั้ง39 19แหละแต่29บ่มีนะกระสร้างมัน เพราะว่าผม คิดว่าแต้มมันจะอยู่ที่2แต้มที่ไหนได้มันมาแค่แต้มเดียวคือตัวนี้นะแต้มหลักเฮา ที่นี่เฮาสิบ่เอาสูตรนั้นมาชนนะเอาที่แค่แต้มหลัก มาเบิ่งงวดนี้นะครับ2บวก9เท่ากับ11ได้เลข1นะสูตรแรกได้1 2 3สูตรที่2ใช่ ตำแหน่งนี้ นะกับตำแหน่งเดิมมันนั่นแหละ นี่ เป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ7บวก2เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ18ได้เลข8เลขวิ่งตัวเดียวก็คือ8นะ ที่นี่มัน งวดนี้รู้สึกว่าสิบ่เข้ากับแต้มนะ ถ้าเขาจับนะครับ8บวก1เท่ากับ9เป็น0เป็น1จากแต้มที่ผิดหรือตัววิ่งที่ผิดนะครับ จากวิ่งสิผิดหรือว่าเด่นสิผิดนะ งวดนี้9บวก1ก็เป็น0เป็น2ก็ยังบ่ถึงแต้มอยู่ดีนะครับแต่ที่แน่ๆตัวเด่นก็คือ เดี๋ยวผมจับเลยก็ได้นะลองจับเบิ่งนะครับแต่มันบ่เข้ากับแต้มนะ18 19 18 19 28 29 38 39นะ แต่มันบ่เข้ากับแต้มนะครับเลขล่าง งวดนี้เดี๋ยวจังว่ากันเดี๋ยวจังหาสูตร หาอันนั้นมาเทียบอีกทีนึงนะครับแต่ว่าแต้ม5 6 7นี่มันก็ อาจสิหลุดก็ได้ แต่มันก็ยังบ่หลุดนะหรือว่าเลข วิ่งสิหลุดบ่ เลขวิ่ง คือเลข8นะตัวรองคือเลข9นะครับมันอาจจะหลุดบ่จังว่ากันที่หลังนะครับอันนี้ตัวอย่างคร่าวๆเลขล่างนะ หรือว่าไอ้ซุ้มนี้สิเข้านำกันเลยบ่8 9เท่ากับ7แต้มเลยบ่ นะเดี๋ยวจังว่ากันนะครับ เดี๋ยวจังเบิ่งเลขดับเลขเด่นอีกทีหนึ่งนะครับแต่วิ่ง ตัวเดียวคือเลข8เด้องวดนี้ แล้วก็ตัวเด่น10ล่างบวกหน่วยล่างมันจะได้1 2 3นะ ก็ลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวจังว่ากันนะ เลขก็ได้ ไอ้คำนวณถือก็หาที่ซื้อบ่ได้ <laughs> ติดเลขดังเลขอันเพิ่นนะครับ โอเคนะอันนี้เอาคร่าวๆไปก่อนนะครับ สำหรับเลขล่าง นะวิ่งตัวเดียวคือวิ่ง8เด่น8รอง9กับ1 2 3ตัวใดสิมานะครับ มันบ่น่าหลุดพร้อมกันหรอกไอ้เลขวิ่งกับเลขเด่นนี่ แต่ผมย่านแต้มหลุด มากกว่านะแต่ว่าแต้มมันกัดเข่ายาวมาอยู่นะ เดี๋ยวจังว่ากันนะครับว่ามันสิออกตัวใด ว่ามันสิมาทรงใดงวดนี้ ติดเลขดังเลขอันเพิ่นอีกบ่ อันนี้ก็อย่าลืมนะโควิด -19 นี่ก็มาอีกรอบแต่ งวดว่างหันก็ดังคักดังแน่นะไอ้39นี่ก็ได้ที่ว่าผมให้3993ที่ว่าผมให้หางเดียวไปนะ ที่ว่าผมมั่นใจนะ ไปใส่ดอก ไอ้สมุดหนังสือก็ได้ อันนี้ นะเป็นเลขล่างที่ผมให้ไปบางหันก็มั่นใจนะเมื่อกี้มันได้890เนาะแล้วก็เลขวิ่งตัวเดียวก็ได้วิ่ง9นะก็เป็น93 98 19ไปสั้น นะครับ ที่ว่ามั่นใจนะหามันนะ คุณนะ2คลิป3คลิปกะ วิ่ง9 9คือ9บ้านนี้ ไอ้พวก19 29 39นี่ก็ไปติดเลขดังเลขอันเพิ่นนะครับ ข้างบนก็17ก็ไปติดเลขดังเลขอันคือกันนะครับถ้าพี่น้อง ท่านใดติดตามอยู่ก่อนเฮ็ดเป็นกันล่วงหน้าไปก่อนนะครับสำหรับเลขบนนี่ก็ได้นะครับ ออกที่517นะ กับ29เนาะ นะก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งสูตรมันบ่ได้ยากนะผมเคยสอนไปแล้ว แต่ว่า ถ้าลงเทื่อเดียวมันก็สิคลิปยาวไปเนาะเดี๋ยวผมสิลงให้ นะครับมื้ออื่นจังว่ากันนะครับให้พี่น้องไปคร่าวๆไว้ก่อนว่าอันใดมันเข้าอันใดบ่เข้าจังใดก็จังว่ากันนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ